Yo what's up ครับทุกคน ก็แน่นอนครับว่าไหนๆก็เดือน หก แล้วนะครับ ก็แน่นอนอยู่แล้วว่าคลิปนี้นะครับก็คือประกาศ bushiroad เดือน หก นั่นเองครับว่า Vanguard นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเมะการ์ดและก็อื่นๆอีกมากมายนะครับจะมีอะไรใหม่และเฟี้ยวแค่ไหนนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้แล้วกันนะครับว่าประกาศบูชิเดือน หก นะครับมีอะไรบ้างนะครับแน่นอนว่าในส่วนแรกนะครับก็คือเป็น Key Visual นะครับกับ Teaser พี วี ของ Vanguard will+Dress Season สาม นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่ารายละเอียดนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากนั่นเองครับก็แค่เห็นยูยุใส่ชุดนักเรียนนะครับกำลังสู้กับจินคิเฮ้ยหรือว่าจะสู้กับกีกันแน่นะ อันนี้ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันครับ รอดูพร้อมกันนั่นเองนะครับ Key Visual ของภาคนี้ครับถือว่าสวยงามมากๆเลยนั่นเองนะครับเรียกว่าโคตรเท่นะครับ ซึ่งแน่นอนว่า will+Dress Season สามนะครับ โอ พี นะครับจะร้องโดยใจร็อกเซียนั่นเองครับเพลง The Last Resort นะครับแล้วก็ Ending นะครับจะร้องโดยฮินะอาโอกินะครับคนพากย์ฮาโรนาวอลเกอร์นั่นเองครับในเพลง Blue Blood นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับว่านี่ก็คือรายละเอียดของ Anime will+Dress Season สามคร่าวๆที่ปล่อยออกมานั่นเองนะครับ หลังจากนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ ban list นั่นเองครับบอกได้เลยว่า ban list รอบนี้นะครับหลายๆคนอาจจะผิดหวังสักนิดนึงนะครับเพราะว่าใน format V Premium นะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ format ของ Standard นะครับก็จะโดน limit หนึ่งในส่วนของ Fujin Raijin เกรดสองนะครับที่เป็น promo นั่นเองนะครับกับพรีเมียมนะครับจะเป็น restrict เจ้าคารินัสนะครับให้โดนแบนแม่งเลยนั่นเองนะครับในส่วนของฟูจินไรจินนะครับการที่ limit มันเหลือหนึ่งนะครับก็ทำให้การ retire ของเอบิสึนะครับและก็รวมถึงการรีกองของเอบิสึนะครับมันยากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับส่วนเจ้าคารินัสนะครับเพราะว่าคารินัสนะครับมันสามารถเล่นคู่กับ common ของเกรดหนึ่งคีเทอร์ของบล็อก บี ที ศูนย์ สาม ได้นั่นเองครับที่สามารถทำ Infinity Loop ได้นั่นเองนะครับก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่ครับที่มันโดนแบนนั่นเองนะครับซึ่งแน่ว่า ban list นะครับมีแค่นี้แหละครับแน่นอนว่าหลายๆคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมกัน หรือแม้กระทั่งไอ้ ทำไมถึงไม่โดนแบนนั่นเองครับซึ่งเหตุผลนะครับเอาแบบมุมผมเลยครับแบบโง่ๆเลยนั่นเองนะครับก็คือไอ้พวกนี้มันยังออกไม่ครบสามเดือนครับมันก็เลยยังไม่โดนแบนนั่นเองนะครับซึ่งนั่นแหละครับก็คือในส่วนของ ban list ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะด่ากันเยอะนะครับและแน่นอนว่าก็ผิดหวังกันเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมมองว่า ban list นี้ก็ น่าผิดหวังจริงๆนั่นแหละครับต่อมานะครับก็เป็นในส่วนของ ดี บี ที สิบสอง นะครับหลายๆคนทราบกันดีนะครับว่าตอน ดี บี ที สิบสอง ประกาศรายละเอียดนะครับตอนช่วงไลฟ์วันอังคารหรือวันพฤหัสนี่แหละผมจำไม่ได้แล้วนะครับก็ได้มีการโชว์ภาพของ Cardinal Moore Office Mask นะครับหรือ Office ร่างหน้ากากนะครับซึ่งแน่นอนว่า Office ร่างนี้โคตรเท่นะครับพร้อมกับซากุสะในดีไซน์ใหม่นั่นเองนะครับแต่แน่นอนว่าในประกาศบูชิรอบนี้ครับก็ได้มีการเปิดเผย unit ใหม่นะครับที่มาเป็นการ์ดสายใหม่ของ Box สิบสอง นั่นเองครับก็คือ Evil Eye Dragon Amagradio นั่นเองครับซึ่งเป็น unit ของ Harona Walker นั่นเองนะครับถือว่าโคตรเท่มากๆเลยครับโดยเฉพาะชื่อนั่นเองนะครับอารมณ์เหมือนกับแบบ ข้าฮาโลนาวอลเกอร์กับเอสของข้าอามากราดิโอผู้นี้มีความฝันที่จะเป็นสุดยอด pro player ในยูนิฟอร์เมอร์อะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ <laughs> เฟี้ยวไม่น้อยเหมือนกันนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่า ดี บี ที สิบสอง เองก็มี collab เช่นเดียวกันนั่นเองครับ ซึ่งเป็น collab ของเจ้า Quintessential Quintuplets นะครับ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อเมะแฝดห้านั่นเองนะครับ ก็จะเป็นการ collab นะครับ ซึ่งก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ที่เมะแฝดห้านะครับจะมา collab กับแวนการ์ดในบล็อก สิบสอง ในรูปแบบไหนนั่นเองนะครับ อ่ะโอเคนะครับ อันนี้คือทีมเมื่อตอนสี่โมงครึ่งครับที่กำลังนั่งตัดคลิปประกาศบูชิอย่างเอาเป็นเอาตายนั่นเองนะครับให้ทันภายในวันนี้นั่นเองนะครับแน่นอนว่าเหตุผลที่โผล่มาแบบนี้นะครับแน่นอนก็มีรายละเอียดยิบยิบย่อยๆนะครับที่ผมลืมพูดในส่วนของบล็อกสิบสอง แล้วก็บล็อกสิบสาม นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าในส่วนของบล็อกสิบสองนะครับก็จะมีการ collab กับตัวค่ายมังงะอีกเช่นเคยนะครับเหมือนกับตอนบล็อกสิบเอ็ด เลยนั่นเองนะครับตอนบล็อกสิบเอ็ดนะครับก็จะเป็นการ collab กับค่าย Spirit ใช่ไหมครับแต่ว่าในรอบของบล็อกสิบสอง จะเป็น collab กับค่ายของ Young Animal นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าดีไซน์นะครับก็ได้เปิดเผยออกมาคร่าวๆแล้วนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าโดยส่วนตัวผมรู้สึกผิดหวังกับดีไซน์ของตัว Nation แดงนะครับที่จะมา collab ในรอบนี้นะครับแต่ก็ถือว่ามีความสวยงามแล้วกันนั่นเองครับก็ลุ้นเหมือนกันว่า unit ใบไหนจะโผล่มาเป็น art ของตัวนี้นั่นเองนะครับและสุดท้ายนะครับก็คือของบล็อกสิบสามนะครับก็จะเป็นการ collab กับค่ายของ Afternoon นั่นเองนะครับบอกตามตรงเลยว่าใจจริงนะครับก็อยากให้มีอย่างนี้ไปเรื่อยๆนั่นเองครับเพราะว่าการที่ art Exclusive นี้ออกมานะครับถึงแม้มันจะกินที่ sec ใบอื่นไปก็เถอะครับแต่ว่าบอกได้เลยว่าเป็นหนึ่งในสีสันนั่นกันนะครับแล้วก็ความสนุกเล็กๆน้อยๆนะครับในการรู้นะครับว่าการ์ดใบที่เราชื่นชอบนะครับจะ reprint ออกมาเป็น sec ใบนั้นหรือเปล่านั่นเองนะครับแน่นอนครับว่าหลังจากจบบล็อกสิบสอง ไปนะครับก็มาฮือฮากับบล็อกสิบสาม กันต่อนะครับอย่าง ดี บี ที สิบสาม จักราบาที Rising นั่นเองนะครับแน่นอนว่าพอพูดถึงชื่อ Rising นะครับก็แน่นอนอยู่แล้วก็มี unit ใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาอีกมากมายนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเลียนอนร่างใหม่นะครับอันนี้น่าขำจริงๆนะครับเพราะว่าตอนบล็อกสิบนะครับเพิ่งออกเลียนอนมาสไปนะครับพอมาบล็อกนี้ครับเพิ่ง น่าจะยังไม่ถึงอ๋อถึงแล้วนี่หว่า เพิ่งผ่านไปแค่ หก เดือนนะครับเลียนอนก็มีร่างใหม่แล้วนั่นเองครับก็คือ Master เลียนอน วีเวสนั่นเองนะครับหรือไวเวสก็ได้แล้วแต่คนจะเรียกนั่นเองครับแล้วก็ไวรีนาร่างใหม่อีกแล้วนั่นเองนะครับซึ่งก็คือ Flaming Holy Sword Equip Stora Verina นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นร่างใหม่ที่เท่มากๆเลยแต่สิ่งที่เท่มากยิ่งกว่านะครับที่ดักเจ้าสองตัวนี้ไปติดๆเลยก็คือยูทเบิร์กร่างใหม่ครับกับ Revo Form ร่างใหม่อย่างยูทเบิร์ก Revo Form Full Blast นั่นเองนะครับถือว่าเป็น Revo Form ร่างใหม่ที่โคตรเท่มากๆเลยครับกับออร่าสีเหลืองนะครับและรวมถึงกับยูทเบิร์กที่ไม่ใส่หน้ากากแล้วนั่นเองนะครับถือว่าเป็นอะไรที่เท่มากๆเลยนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่า ดี บี ที สิบสาม นะครับจะวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าหลังจากจบ ดี บี ที สิบสาม ปุ๊บนะครับก็มีของเสริมจากบล็อกชมพูมาอีกแล้วนั่นเองนะครับก็คือ ดี แอล บี ที ศูนย์สี่ นะครับที่มาในธีมของวันฮาโลวีนนั่นเองนะครับก็คือ Lyrical Monasterio I Bully You นั่นเองครับบอกได้เลยว่าบล็อกนี้ครับโดนตกเต็มๆเลยนั่นเองครับเพราะว่าน่ารักกันสักขนาดนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าแน่นอนครับว่าด้วยความที่บล็อกนี้นะครับมาในธีมของฮาโลวีนนั่นเองนะครับก็มี unit ใหม่โชว์มาสามตัวด้วยกันนะครับก็คือ Triple Tricks นะครับ Fenil นะครับ Livery Sure Charmot นั่นเองนะครับแล้วก็ Gorgon Eye Saina นั่นเองนะครับซึ่งแต่ละตัวนะครับก็มีความน่ารักในสไตล์ของฮาโลวีนที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองนะครับและแน่นอนครับว่าบล็อกนี้นะครับก็มีธีม Dress Up มาอีกแล้วนั่นเองครับซึ่งธีม Dress Up ที่มาในรอบนี้ก็คือ Fortier นะครับหรือก็คือสาย Friend นะครับกับ Heminia ในสายของ Powerful นั่นเองครับที่มาในธีมของ Dress Up นะครับที่มาในชุดฮาโลวีนสุดแสนจะน่ารักมากๆเลยนั่นเองนะครับโดยเฉพาะกับ J Powerful Heminia นี่เลยแบบ บึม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 นั่นเองนะครับส่วน Fortier ก็คาวีคาวีคาวีนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับมันถูกกลบด้วยข่าวข่าวนี้เพียงแค่ข่าวเดียวนั่นเองครับกับการมาถึงของ Stride Deck Set ชุดใหม่นะครับซึ่งรอบนี้นะครับไม่ได้มาแค่ชุดเดียวนะครับแต่มาถึง สอง ชุดด้วยกันนั่นเองครับก็คือ Stride Deck Set ชิรานุยและก็ Stride Deck Set ลูอานั่นเองนะครับ
เหลือเชื่อจริงๆ
บอกได้เลยว่า Stride Deck Set ทั้งสองชุดนี้ครับเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสอง deck นะครับที่เป็น unit ยอดนิยมนะครับและก็โคตรโหดโคตรอันตรายเช่นเดียวกันนะครับในยุคสมัยของภาคจีนะครับซึ่งแน่นอนว่าการกลับมาของชิรานุยแน่นอนอยู่แล้วว่า Dominate ต้องกลับมาแน่นอนอยู่แล้วนั่นเองนะครับก็คือการที่เอา rear guard นะครับของอีกฝ่ายนะครับมาตีใส่อีกฝ่ายนะครับและส่วนลูอาดก็คือ Stride ฟรีกับการ call เกรดหนึ่งเพื่อทำความสามารถ Ritual ต่างๆนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าการกลับมาของ สอง ตัวนี้ครับทำให้ gimmick keyword ของ deck Stride นะครับกลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่งอย่าง Dominate กับ Ritual นั่นเองนะครับถือว่าเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นสุดๆไปเลยนั่นเองนะครับและแน่นอนว่าการมาถึงของเจ้าสอง deck นี้ครับหลายๆคนอาจจะคิดว่าอาจจะเกิดการรีจักรวาลหรือเปล่านะครับอันนี้ผมเองก็ขอให้คำตอบไปได้เหมือนกันนั่นเองครับเพราะไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับแต่ว่าสำหรับชิรานุยครับผมคิดว่ามี potential ที่อาจจะเก่งกว่าลูอาสักนิดนึงนั่นเองครับเพราะว่าตอนนี้คือหลายๆคนน่าจะเริ่มคิด combo เก่าๆแบบที่ผมคิดได้แล้วใช่ไหมนะครับ <coughs> วันนี้นะเอ็กซ์เพริเดียนั่นเองนะครับอ่าส่วนลูอานะครับอันนี้อันนี้ก็ตอบยากนิดนึงครับเพราะว่าผมเองก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าลูอานะครับอาจจะเหมือนกับเมสยาหรือเปล่าที่อาจจะใช้แค่ของเสริมเก่าแค่นิดเดียวนั่นเองนะครับแต่ว่าทั้งสอง deck นี้ครับเป็นสอง Stride Deck Set ที่น่าสนใจไม่น้อยเลยครับที่ผมเชียร์ให้ท่านผู้ชมที่อยากลองเล่นนะครับลองหาซื้อดูนั่นเองครับซึ่งแน่นอนนะครับว่า Box Stride Deck Set ของทั้งชิรานุยและก็ลูอานะครับจะวางจำหน่ายในวันที่ สิบ พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับและนี่นะครับก็คือตารางการจำหน่ายสินค้าในช่วงของประกาศบูชิเดือน หก นะครับในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนะครับก็คือ Box Token บู สองพันยี่สิบสาม วันที่ เจ็ด กรกฎาคมนะครับก็คือ Deck Set ของทั้ง Gram Grace Fast New แล้วก็ Office นะครับวันที่ สี่ สิงหาคมนะครับก็คือ Box บี ที สิบสอง วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน Box สิบสาม นะครับวันที่ สิบสาม ตุลาคม แอล บี ที ศูนย์สี่ และสุดท้ายก็คือ สิบ พฤศจิกายนก็คือ Stride Deck Set ของทั้งชิรานุยและก็ลูอานนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าไลฟ์ประกาศบูชีนี้ครับก็มาวันนี้ก็คือวันอังคารนั่นแหละครับซึ่งเดี๋ยวผมเองก็ต้องขอรอดูไลฟ์วันอังคารตอนทุ่มนึงอีกครับว่าจะมีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีตอนสองทุ่มนั่นเองนะครับเออ ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าสองทุ่มแล้วนะครับผมก็ทำปกคลิปนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับแน่นอนครับว่าไลฟ์วันอังคารนี้ก็มีเต็มไปด้วยกับ recap อะไรหลายๆอย่างนั่นเองนะครับที่ค่อนข้างแบบอู้ว้าวซ่าจริงๆนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็น ดี แอล ซี ใหม่ของ Vanguard Dear Days นั่นเองครับที่มาอัปเดตตั้งแต่ชุดบล็อกแปดนะครับยันเบสยานั่นเองนะครับหรือแม้กระทั่งรายละเอียดสินค้าของ Stride Deck Set ของชิรานุยและก็ลูอานะครับที่รอบนี้ครับมี sleeve แถมให้ด้วยนะครับแม้ว่าจะอยู่ในชุดธรรมดาราคาแค่ สองพัน กว่าบาทนั่นเองครับซึ่งจะให้ sleeve มาทั้งหมด ห้าสิบสามซองด้วยกันนั่นเองนะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะก็จะเหมือนกับ Stride Deck Set ชุดปกติเลยนั่นเองครับแต่รู้สึกว่ารอบนี้จะไม่ได้แถม counter coin ให้นะครับก็อืมนั่นแหละน่าเสียดายจริงๆนะครับ และแน่นอนครับก็รวมถึงกับ promo งานแข่งเดือนหน้าด้วยนะครับและอาจจะย่างไปถึงเดือน แปด ด้วยนั่นเองนะครับก็แน่นอนอยู่แล้วว่า Best Harvest Reprint แม่ชี reprint นะครับแล้วก็ของซับโรโรเนโรนะครับที่เป็นตัวเพิ่ม shield นะครับก็ reprint ด้วยเช่นเดียวกันนะครับและรวมถึงกับที่ spoil ออกมาก่อน สาม ใบนะครับก็คือพวกโดด ride ของทั้งบรูซเซราฟและก็บาสเตียนนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าทำให้สายเกรดสี่นะครับ ride เกรดสี่ได้ไวขึ้นแม้ว่าตัวเองจะเริ่มหลังนั่นเองนะครับและรวมถึงกับการ reprint ของ deck set ของทั้งแกรมเกรสฟาฟนิวแล้วก็ออฟฟิศนะครับที่จะมาให้อย่างละ ห้า ใบนั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวผมขอไม่เจาะลงลึกมากนะครับไม่งั้นเดี๋ยวคลิปยาวนะครับซึ่งมาเริ่มในที่ของแกรมเกรสก่อนครับก็คือตัวจากบล็อกแปดนะครับที่เมื่อมันตีและติด boost นะครับถ้าเรามี dam คว่ำสามใบหรือมากกว่าเอาเข้า soul และหงาย dam ไอ้ดำนะครับลงมา blast หนึ่ง soul blast หนึ่งนะครับเปิด top สามนะครับและเลือกการ์ดหนึ่งใบนะครับถ้าเกิดเราเลือกการ์ดเกรดสองหรือต่ำกว่านะครับ call ลงช่อง rear guard ถ้าเลือกเกรดสามก็เอาขึ้นมือนะครับแล้วก็เววัตเทอราปีแองเจิลนะครับเกรดหนึ่งที่ไม่สามารถ normal ride หรือ call ได้นั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดถูกทิ้งจากบนมือแล้ว vanguard ของเรานะครับเป็นเกรดสามหรือสูงกว่านะครับ soul blast หนึ่ง call การ์ดใบนี้ลงช่อง rear guard แถวหลังได้ promo แกมเกรสนะครับที่สามารถเอาการ์ดเกรดสามจากใน soul ขึ้นมือได้และสุดท้ายก็คือจอกอย่าง Gracious Gandale ที่เอามาเป็น Persona Ride ใบที่ ห้า นั่นเองนะครับต่อมาของ Fafnir นะครับก็จะ reprint ตัวเกรดสาม promo Fafnir ที่ช่วยหงาย dam นะครับเกรดสองของบารโรมาเนสครับที่เอามาช่วยในการ soul charge นะครับและก็สามารถทำให้ vanguard เราบวก หมื่น ได้เพียงแค่ถอดมันจาก soul แล้วก็ ซี บี หนึ่ง แล้วก็ soul charge กลับนะครับ Forcade Performer ครับเมื่อ boost นะครับสามารถเอาการ์ดที่มีเกรดไม่ซ้ำกับการ์ดที่อยู่ใน soul เข้า soul เบรวาสวิลเลอร์ลงมา soul charge หนึ่งแต่ถ้า vanguard ของเราเป็นเกรดสามหรือสูงกว่านะครับตัวมันเองจะบวกเพิ่มอีก ห้าพัน ต่อการ์ดที่ soul charge เข้าไปนั่นเองนะครับและสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดก็คือ Gracious Canale หรือก็คือ Persona Ride ใบที่ ห้า แต่สำหรับ Fafnir น่าจะเป็น Persona Ride ใบที่ ห้า เหมือนกันนั่นเองครับเพราะว่าการ์ดใบใหม่ที่มาเสริมนะครับก็สามารถทำให้มัน Persona Ride ได้แบบง่ายๆแล้วนะครับและสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดก็คือของ Box Office นะครับก็คือ Arven Robust นะครับที่สามารถ Counter Blast หนึ่งเพื่อเอา Order นะครับที่ชื่อเหมือนกับการ์ดที่อยู่ใน Order Zone เราขึ้นมือ และถ้าเกิดเรามีการ Order ชื่อเหมือนใน Order Zone สองใบหรือมากกว่านะครับการ์ดใบนี้บวกเพิ่มอีกหมื่นเป็นตัวตียี่สิบสามไอตัวกินเงาสามตัวแล้วลุกได้ Combine Rusher นะครับที่เรียกได้ว่าแบบของโคตรสามัญของ Nation Town นะครับโบบาไมนะครับที่เมื่อ boost เสร็จนะครับถ้าเรามี set order แปะอยู่เข้า soul หงาย dam และสุดท้ายก็คือการ์ดที่อยากให้ reprint มากที่สุดอย่าง พี จี Blitz Order อย่าง Elementary Sanctitude นั่นเองนะครับสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับก็มีการพูดถึงเกี่ยวกับ ban list ของ D Standard นะครับโดยอ้างอิงจากงานแข่งขัน Vanguard Championship Deluxe นะครับที่จัดขึ้นนะครับก็แน่นอนอยู่แล้วก็มีให้เหตุผลของ deck แต่ละ deck นะครับว่าทำไมมันถึงไม่โดนแบนนั่นเองครับและทำไม เอ บี ซี ถึงโดนแบนอยู่อันเดียวนั่นเองนะครับแน่นอนนะครับว่ารายละเอียดเกี่ยวกับ Fighter Rules นี้นะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตไว้ที่ description กับคอมเมนต์ข้างล่างเองครับให้ท่านผู้ชมลองไปใช้อากู Translate แปลดูนั่นเองนะครับนั่นแหละครับก็คือทั้งหมดเกี่ยวกับประกาศบูชิโรสเดือน หก นั่นเองครับก็เรียกได้ว่ามีอะไรเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีอะไรที่ว้าวเยอะด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย